อ๋อ เดี๋ยว ลืมปรับไป โอเคพบกับผมนายโจ๊กเกอร์นะครับ หลังจากที่ลงคลิปวิธีการลง channel ไปนะครับ ก็ <laughs> ยุ่งยากมากนะ คือเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็เปลี่ยนไป คนเก่าแก่อย่างผมมันก็แบบ channel ก็เปลี่ยนไปเลยทำให้แบบผมไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ก็พูดง่ายๆนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปนี้ต่อก็คือวิธีการอัปโหลดคลิปย้ำหน่วยไงก็อย่างแรกทันทีท่านมี channel เสร็จปุ๊บก็กดอัปโหลด อัปโหลดคลิปก็อัปโหลดธรรมดานี่ครับ กดอัปโหลดปุ๊บ นะ ก็จะอัปโหลดท่านต้องไปทำการอัดคลิปโดยใช้โปรแกรม Fraps Camtasia อะไรเงี้ยอัดไปเลยครับเอาไปเสร็จปุ๊บก็ตัดต่อไป ถ้าเธอจะแบบว่าตัดต่อแบบไม่โดนใจก็เปลี่ยนโปรแกรมก็ได้ โดยเซฟโปรแกรม Camtasia ไว้แล้วไปทำงานที่ แล้วใช้โปรแกรมตัดต่อเป็น Vegas Pro ก็ได้Sony Vegas อย่างเงี้ยก็ได้ไม่ว่าแล้วครับ นะพอตัดต่อหนังเสร็จปุ๊บก็ กดอัปโหลดคลิปแล้วก็ใส่ตรงนี้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวปิดโทรศัพท์แป๊บนึง โอเคกลับมาแล้วครับ คือ ลืมบอกไปอุปกรณ์ที่ท่านต้องมีก็คือ ท่านเวลาท่านสมัครท่านต้องเซฟเบอร์ของตัวเองไว้ที่ อะไรวะ สมัครเลยครับ ตอนที่สมัครท่านต้องเอาเบอร์นั่นแปะไว้ด้วยนะครับ เอาเบอร์ของท่านเองอะแปะไว้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคลิปเดี๋ยวนี้คลิปแบบมันจะไม่เกิน15 นาทีใช่ไหม ตอนแรกๆก็คือกะจะแบบให้คนวิวประมาณ100กว่านะไม่ใช่ให้คนแบบไม่ใช่ให้ทำคลิปเกิน10 คลิปหรือ20 คลิปไม่รู้แล้วมันจะปลดล็อก15 นาทีให้ แต่อันนี้ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าในนี้มันทันสมัยขึ้นครับ ให้เราแปะเบอร์ของตัวเองเอาไว้ แล้วไปอัปโหลดคลิป ถ้าเกิดมันเกิน15 นาที เราก็แบบให้ศูนย์ความช่วยเหลือมาโทรเข้ามาหาเบอร์เรา แล้วมันจะบอกรหัสมาให้ แล้วทันทีที่บอกรหัสมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการ อัพคลิป15เกิน15 นาทีได้ โอเคงั้นผมจะอัพกันแน่น คลิปไหนวะSony Pro ไม่ใช่นี่ดิ Channel Video นี่คลิปนี้นี่คลิปนี้ ผมจะลงคลิปนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนขอชื่อเกมก่อน ขอชื่อเกมก่อนนึง หาชื่อเกมก่อน เพราะผมไม่รู้ว่าชื่อเกมมันชื่ออะไรไง ผมก็เลยต้องเซฟแบบนี้นี่ ผมเลยเซฟแบบนี้นี่ Ctrl C อันนั้นก็เว็บพิมพ์ไป HGAME H game แล้วก็พิมพ์แปะ part 1ไปเลยลุยอะไร นะครับ แล้วคำนี้มันก็คือนี่ใส่ไปว่า แล้วทีนี้ก็รอครับ มันจะมีแท็บอัปโหลดตรงนี้ครับแล้วก็รอไป รอนานหน่อยนะครับ ทันทีที่มันรอเสร็จปุ๊บก็ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาบอกว่าคลิปนี้เกิน 15 นาทีไม่สามารถอะไรได้ โอเค นั้นระหว่างรอผมขอไป เล่นเกม Sword Girl รอดีไหม ไม่ดีกว่า ขอสคริปต์แล้วกันนะครับ ฮัลโหล คลิปเริ่มมาแล้วนะครับ โอ้ กูก็ปรับไมค์ซะต่ำเลย ลมมันก็เข้าไมค์กันพอดี แต่ปกติมันก็เข้าแล้ว เพราะว่ากูตั้งพัดลมสักเบอร์3เลย โอเค ขอปิดพัดลมก่อน yes ด้านหลังก็ยังปล่อยพัดลมได้อยู่นะครับ มันก็เลยทำให้แบบ เยี่ยม ตอนนี้เราเล่น Sword Girl ก่อน เพราะว่าคลิปมันนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมันจะเสร็จแล้วมันในนี่ แล้วมันจะบอกว่าท่านคลิปนี้ไม่เกิน มันเกิน 15 นาที แล้วแบบมันจะไม่ให้เราโหลดนะครับ นี่มาเสียโอ้ยร้อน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  โอ้ขอสคริปต์อีกไหมเนี่ย ไม่ดีกว่า เราก็เล่น Sword Girl ต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างรอครับ <laughs> ระหว่างรอ เอ้า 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 <laughs> ผมปรากฏว่าผมพูดผ่านผ่านลอยๆไปนะครับ เมื่อกี้ผมลืมกดพูดว่าอัดต่อนะครับ ก็รู้สึกว่าคลิปผมเพิ่งอัพเมื่อเสร็จเมื่อกี้นี่เองครับ เนี่ย ผมเพิ่งอัพคลิปเสร็จเมื่อกี้นะครับ นี่ไลค์และคอมเมนต์นะ ก็ให้มันไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะครับ ในคลิป channel ใหม่นี้ด้วยนะครับ ก็ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่า เมื่อกี้ผมผิดพลาดเองที่ลืมกด อัดคลิปต่อ จนทำให้แบบ <laughs> กูพูดลอยๆไป โอเค ก็ต่อจากที่อัพคลิปนะ มันจะทันทีเราอัพคลิปเสร็จปุ๊บ มันจะเขียนบอกว่า ท่านกำลังแล้วท่านคลิปนี้ต้องยืนยันบัญชีแน่นอนก่อน ให้คลิปนี้มีความยาวเกิน 15 นาที ก็ไปทำการยืนยันนะครับ พอทำการยืนยันเสร็จปุ๊บ คลิปก็จะเสร็จทันทีนะครับ โดยไอ้รหัสจะส่งไปทางมือถือเรานะครับ ตอนนี้ ส่งทางมือถือเราทำให้มือถือเรารับเสร็จปุ๊บเราก็เอาเบอร์นั้นน่ะใส่เข้าไปในรหัสแล้วมันจะทำให้คลิปเกิน15นาทีได้ครับพอ15นาทีเสร็จปุ๊บก็คลิปมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้นะครับ นะ เราก็สามารถตั้งภาพอะไรเรียบร้อยนะ ในนี้แล้วเปลี่ยนเป็นแบบสาธารณะอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงแค่เนี้ยจบเรื่องนะครับ นี่ ก่อนอื่นเลย ผมไปติดตามช anel เขามา1คนนะครับนี่ ช anel นี้ครับนี่ช anel นี้วีอาโซเฟเฟ่ก็อัพไอ้นี่ก็อัพไอ้นี่ก็อัพ เอามาให้หมดอะเอามาให้หมดอะ กดติดตามรัวๆครับกดติดตามรัวๆ ก็ไม่มีอะไรยากนะ โอเคก็คลิปนี้ก็จบแต่การสอนแต่เพียงเท่านี้ครับ <coughs> กูอาจจะสอนไม่รู้เรื่องนะเอาง่ายๆก็คือ ทันทีที่มันอัพคลิปปุ๊บมันจะถาม15นาทีเราก็แค่ยืนยันบัญชีจบเรื่องนะโดยการรหัสอะไรเงี้ยนะ แต่ก่อนจะจบคลิปกูไปหาไอ้เจ้าบ้านี่ก่อนนี่ไอ้เจ้าบ้าเนี่ย คุณผู้ชมครับไอ้เจ้าบ้าเนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมจะมีคำนี้ออกมาแล้วบอกให้เรากดยืนยันบัญชีเราก็กดยืนยันบัญชียืนยันปุ๊บ นะตอนนี้ก็ดำเนินการไปดีกว่าสัตว์ คุณผู้ชมไอ้เจ้าว่าเนี่ยครับแม่ง cast เกมเฮดครับมันแบบว่า channel มึงจะโดนแบนขอแม่งโอ้ยมันไม่ใช่ของแม่งจะโดนแบนแล้วมันยังจะ cast เกมอย่างนี้อีกเนาะว่าไงไหมนี่กูพูดอะไรกับ channel ตัวเองเนี่ยฮะ <laughs> ก็ คอมเมนต์ในคลิปใหม่แล้วกัน คอมเมนต์ในคลิปใหม่แล้วกัน พิมพ์เลย cast เกมได้ดีcast เกมได้ดี <laughs> กูทำอะไรกับ channel ตัวเองเนี่ยเดี๋ยวก่อน ก็นะครับมันมี ผมจะบอกว่ามีบางคนก็ใช้วิธีนี้เพื่อทำให้ยอดวิวของตัวเองเพิ่มขึ้นนะไม่ใช่อะไรทำให้ channel ติดตัวเองติดตามเพิ่มมากขึ้นนะถึงขนาดแบบปั๊มเป็นพันแล้วแม่งก็มาสมัคร subscribe อะไรอย่างเงี้ยแม่งเป็นอะไรที่เหี้ยมากอะแบบโอ้โหเห็นแก่ตัวเกินนะ โอเค ก็ขอแปะไว้ก่อนแปะไอ้คลิปนี้ไว้ก่อนไม่ใช่แปะไอ้คำไม่ใช่แปะลงใน channel นี้ก่อนว่าผมสร้าง channel ใหม่แล้วกันภัยกันว่าเดี๋ยวเผื่ออาจจะแบบว่า นี่คือ channel ใหม่ ของคุณโจ๊กเกอร์ ช่องนี้ได้เลย โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ไว้วันหลังก็แคสเกมเฮดใน channel นี้ไม่ใช่จะแปะคลิป เฮดเกมเฮดใน channel นี้นะครับ ส่วน channel เก่าก็ยังแคสเกมเฮดอยู่นะ แต่เอาแบบเกมที่แบบเซ็นเซอร์ได้แบบ เมฟๆอ่ะเอาแบบขอให้มันเซ็นเซอร์ได้แบบเมฟๆแล้วแบบจะทำให้ channel อยู่รอดต่อไป โอเค ขอบคุณ บ๊ายบาย